สวัสดีค่ะ ยายกุ้งมาแล้วค่ะ ยายกุ้งจากสำนักข่าวนกกระจอกบอกนกกระจิบมารายงานคือเก่าจ้า มื้อนี้วันอังคารที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2566 มื้อนี้ก็เป็นมื้อโชคมื้อลาภ มื้อโชคมื้อหมานของใครๆหลายๆคนนะคะ เป็นจั่งใดน้อ FC โชคหมานบ่น้อจ้า ค่ะ มื้อนี้ยายกุ้งก็นำข่าวการแสดงของซ้อแอนอรดีมาฝากมาต้อนพี่น้องป้องปาย คือเก่าคือเดิมนั่นล่ะจ้านะคะ มื้อนี้ก็ซ้อแอนก็สิไปเปิดทำการแสดงอยู่ที่อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครค่ะพี่น้อง ปิดวิกตลาดนัดคลองถมว่าซั่นนะคะ กะไปทำการแสดงพร้อมกับวงอรดีแบนด์นั่นล่ะค่ะนะคะ รับประกันความมันความสนุกสนานเต็มรูปแบบคือเก่านั่นล่ะค่ะ รับประกันได้เลยว่าซ้อแอนกับอรดีแบนด์ไม่เคยทำให้แฟนๆผิดหวังคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะ ก็นำข่าวมาแจ้งให้ทราบนะคะ ผู้ใดที่อยู่ใกล้ๆกับอำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้แอนอรดีพร้อมอรดีแบนด์นำเด้อจ้าพี่น้องนะคะ ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กุ้งนำแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายกุ้งก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ